ເຈົ້າກໍໄດ້ໄປຢາມตลอดบ่
บ่ครั้งแรก
ຄັ້ງแรกบ่นี่อ่า
ยามเลย
เอากระหยังใหญ่แท้คือสิเต็มคือสิล้นเลยนะมื้อนี้เนาะปอพอ
อ๋อแลดเลยพุ่นนั้นนะ
ได้
เฮ็ดอะไรไหลคุลุยคุลุยคุลุยเชลอนะ
อันนี้หน้าป้าคุณหน้าเฮา
เอาเลย
มีไก่หิวมีหัก
ไม่มีไต้บ่เจ้าเจ้า
มันโอ้พี่เลิศงงูงูอุ้ยโอ้ไม่มี
ได้หลาย
หลายคนเนี่ยคัก
หน่อยเถอะวะ
น้อยบ่
น้อยเลยครับพันไลนะได้
เด้ได้ละสามตัวนี่ก็โดดน้ำลัดไปคุบสิละไปฮับเอาไปบรรยากาศยามแลงๆไล่งัวไล่ควาย มาแต่ให้แต่หน้าแต่สวนพี่น้องอืมมาแต่เลี้ยงควายเนาะ
เอามาแตะหน้าบ่
เออยามมาแต่เดิน
หลังจากเอาแมบน้ำแล้วเอามาบัด
อืมมีตัวงามๆเนาะ
ควายดอนตัวหนึง
ตุ้ยๆตุ้ยๆโอ้หาเบิ่งยากนะ
แปดสิบโต
ควายดอนนะนะ
โอ้
มันย่านเขาเนาะโอ้คักอะไรพวกยั่วๆเลยอ่าอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะถ้าเราทางสองน้องก็เดินทางมาฮอดเฮือนแล้วเอาเครื่องของไว้เรียบร้อยอ่าได้ยินข่าวว่าอ่าแม่เฒ่าเฮ็ดต้นบ่ไผเฮ็ดเฮ็ดต้นเฮ็ดลี่
แม่
แม่ โอ้แม่แม่เฮ็ดเป็นใช่เนาะ
เป็น
เจ้าก็ได้ไปยามตลอดบ่
บ่ครั้งแรก
ครั้งแรกบ่นี่อ่า
ปกติแม่ยามมากก็ไม่เท่า
แม่ออกยามเลย
เอากระหยังใหญ่แท้คือสิเต็มคือสิล้นเลยนะมื้อนี้เนาะสาวๆพากันไปยาม เคยอยู่บ่เจ้าเคยไปไปยามไปยามอยู่บ่มีเคยอันนั้นเด้เคยบ่ครั้งแรกเนาะ
เป็นอยู่ดอก
อ่าเอา
ยามต้อนเนาะ
ยามต้นบ่
ต้อนยามนี้
เขาเอิ้นเผลอ
โต้ง
โต้งเออยามโต้งอยู่ห้วยบ่
แม่น
อยู่ผาย
อยู่ผายเลย มีตาดพร้อมบ่อยู่แถวนั้น
มีได้ได้แต่คนนี้
มีแต่เท่านี้
มันมาจังเว
มันมาจังเว้เนาะถ่ายรูปถ่ายหยังก็งามอยู่บ่
งามคนงาม
งามเนาะ
แหล่งท่องเที่ยวประจำบ้านเนาะ
สุดยอดเลยแหล่งท่องเที่ยวประจำหมู่บ้านไป เดี๋ยวให้สาวๆพยายามต้นคือกันเอาค่อยๆเลย
ไปพยายาม
เอาแล้วแล้วไปแต่เฮาขี่รถจักรคือเก่าไกลสีหอมเนาะ ผู้สาวหลาย บ้านใหญ่เนาะผู้สาวหลายเนาะ บ้านนี้เนาะ
คือสิบ่หลายใจเนาะ
ใจเดียวดิ
ผู้สาวหลายแต่บ่หลายใจ
เออ
อันนั้นผู้นั้นกันนะ
พุ่นละพุ่นละ มาทางเรือนี่ พี่บอก
อ่าไปลูกไปลอย เมื่อบ่
อยู่ต่อวะ
เมื่อบ่มาฮอดบ้านนโมเลยไม่ยเมื่อเลย
สาวหลายกระโดด เอ๊ะ
โอ้ย อยู่ทางหน้าทุกคนเลย อยู่ร้อยล้าน
ใช่ โอ้มาตั้งเฮือนอยู่หน้าผาดูคัก
ฮะฮะฮะ
รถเชือกรถเชือกรถเชือก ค่อยๆค่อยๆผู้สาวค่อยๆปอพอ
โอ้เล็ดเลยคุณนั้นนะ ไปทางพี่ละ ได้บ่
ได้บ่ โอ้พอได้ลงไปช่วยสาวไหม ช่วยเร็ว
เดี๋ยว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  รอผมก่อน เบิ่งเบิ่งไอ้ซอยไอ้ซอย
รถไม่ได้พี่
ไปเจ้าเอาทางหน้า เออเบิ่งเอาเอาห้ามปะมาเนี่ยเอาห้ามมัน อึ๊บ อืม โอ้ รถมีได้เบรกเนาะ เอาไปเลยมันบิดใช่แล้วแง่งเงี้ยแหละนั่นนะ มันลงเองดิเอาลงได้บ่
ได้
เออ โอเค โอ้ขี้ตมแล้ว แลดลงแล้วเนาะทึบมาเนาะ อ่ะเคยสิฮอดบอนนั้น เอายามปูยามปลายังมีทางฮอด
ๆสาวๆเฮ็ดเป็นตาตกใจเลย วิ่งวิ่งเลย
สัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงเลยนี่ บูดงบูป้าได้ป่ะเนี่ย นะสัมภาษณ์นี่นายคนเด้อ
มาแต่ชิเลอร์
ได้เพลอเมอร์
เพลอมากิน
โอ้ยไม่ได้โผล่พัก
พักเออ
มาแต่โล
มานี่แหละมาลินไปยามเบิ่งโต้ง
พยายามโต้
เออทางไปผู้ รถไฟฟ้าเขาเก่งเติมได้
อืม
ได้
เป็นยังไง
ฮอดตอนนี้บ่
เกือบบ่รอด
เออ
เกือบบ่รอดสาว
นี่จะเริ่มไปหวานเลยจ้ะ
รถเจ้าเพิ่นมีได้เบรกเนาะ
ๆรถเพลอมีอะไรเบรกรถเพลอ
ไม่ได้หมดเดี๋ยวว่าก็ไม่ได้แล้วแต่มันก็ไม่ได้
ที่อะไรไหลคุลุยคุลุยคุลุย
คอยแล้วลงเลย
คอยย่านนะเจ้าล้มอยู่ในนั่นก็พอแห้งแล้ว อันนี้คือการบ่ได้เบรกเลยปาตัวแต่เพิ่นเฮ็ด บ่ผู้ทางหลังนี่ก็มั่นใจผู้ทางหน้าขนาดบ่ครับรุ่นนะหรือว่า หรือว่าในใดกะว่าล้มก็ล้มนำกันเลยบ่ เออไป มื้อนี้ สามสาวจะพาไปเอ้ายอมบุมักหญ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ บุมาเลยชิเลอร์นา
อันนี้หน้าป้าคุณหน้าเฮา
แถวเลอไกล
สุดกระหมกกระมะขามหลายๆเลย
โอ้อยู่พุ่นไปไอ้สีหอม
แต่ว่าบอลยามไม่อยู่ประเทศอะไรนี้
โอ้ใกล้ๆนี้ โอ้นี่ พามายาม อ่าโต้งพี่น้องเอ้ยภาษาบ้าน เขาเจ้าแม่นเอิ้นว่าโต้งภาษาผู้ไทยเนาะ ยามปลาลงลี่ลงต้อน ภาษาบ้านเฮาก็ได้ นี่แหละสาวๆเป็นเพยาบๆมานำกันนี่แหละ อืม
ได้แหละ
นั่น ดองข้ามก็ได้นะเขาเจ้าก็ได้ ป้อมแปมป้อมแปมโลด สามสาว พา บาตุกายสีหอมลุยเลยมื้อนี้ ถ้าเฮาก็ลุยเลยมัดมืออยู่กับสาวๆมื้อนี้ มาตามติดวิถีชีวิตสาวๆผักสะแงงก็มีเนาะผักขะแยง น้ำนานี่
ไม่ได้
มีได้ปะ เกียงใส่หน่อไม้คักก็ได้นี่ แซ่บๆเลย เออ สะอ่อนเนาะทงไห่ทงนานี่ เป็นตาม่วนอะไรมามัน
แต่เราจะสู้กับ
ไป ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ได้เดินทางมา เที่ยวกับสาวๆ สาวบ้านป่าเนาะ พามาตามโตง พี่น้องแต่สมัยตอนยังน้อยจังซี่แหละ ยังน้อยก็พยายามโต้ง ป่าลงลีลงต้นแล้วยามนี้เนาะ บ่อนกุมมะขามนะบ่อัน อันนั้นเจ้านะเถียงนาเจ้านะ แม่นบ่
คุณแหละ
นี่นี่กุมมะขามนี่บ่
คุณไหน
แป๊บนึงไอ้การ ส่งก่อน
ลุยทงหายทงหน้า
อย่าฟ้าวเด้อ
ป้าเถยสูง
โอ้กระปูกระปู
หน้ากระป่านู่น
เน่ได้แล้ว เอาบ่
เอาเลย
ปล่อยมันไปบ่
เอารถ
เอาบ่ปล่อยเนาะ
มันกัดเข้าปล่อยรถปล่อยแล้วมันกัดเข้า
กัดเข้าช่วยกันยัง
ซื้อกระยังบ่ เอา เอาเลย
มีไก่หิวมีหัก
ไม่มีไต้บ่เจ้าเจ้าจับเป็นอยู่บ่ เอาดีๆได้จนใน ครบมือแล้วพอแห้งเลยอ่าโอเคไป เออนี่บ่ พักเลยพี่น้อง ไป เก็บกระติกให้ละน้อยหน่อยนะเอาโทษ น้ำหน้าก็นะ โอเคไป เอ้ย น้ำมากสาวๆเดี๋ยวมื้อนี้ไอ้สิพาไปยามโต้ง ยามโต้งอยู่หั่นอยู่หน้า โอ้ยสมคักอีหลีบ้านเจ้านี่เนาะ
วิวร้อยล้าน
คอยละมักแท้บรรยากาศมัน มาเฮ็ดคลิปอยู่ให้อยู่หน้าอยู่สวนปักเบ็ดแถวคันให้คันหน้า นี่นะเถียงกะคักอหลี
อยู่นี่เลยบ่ละน้อย
ไปเลย
โอ้อยู่พุ่นตรง
แม่นบ่ไป เถียงกะคักอหลีผมมีให้มี สะดุ้งมีหยังอีได้หมดเลย
อืม โอ้ อันนี้เออบอลนี้ตันไว้ซื้อ
อยู่ลุ่มพุ่นบนยาม
อืม
น้ำแห้งเลย
น้ำแห้งแล้ว
มีบ่เนาะ
ถึงมีมี่ก็มีซีเรียสนะ
บ่เป็นหยัง
อืมเฮามามือกันก้อนเห็นปลาเข่งน้อยมันโอ้ได้หลายๆ
เยอะแยะเลย
เบิ่งอาชิลง เอา
มันเพื่อสิลงยาม
เอาลงไป
ฮะ
เจ้าลงบ่
จะลงบ่
อยู่ไหนเนาะ
สิได้บ่
โอ้กระปูกระปู
เห็นบ่กระปูนะ
เออกระปูกระปู
เอาลงมาเอาตกแล้วกระปูนะมันได้ดีๆเด้
หมานบ่หมานบ่หมานหรือบ่หมานโอ้พี่เลิศนะงูงู
โอ้ย
โอ้ไม่แม่นไม่แม่น
งูอะไรมันขึ้นไป
งูอีหลีบ่
งูอะไรผม
โอ้ตัวใหญ่จัง
โอ
งูตาแห้
สาวเราน้อยตกใจ
มันตกใจบ่น้อย มันเป็นหยังพูมันอยู่เทิงพุ่น
ได้เฉยได้เฉย
ได้บ่
ปลาโนดจนหมด
ปลาเพิ่นเลย
ฮะ
ปลาโนด
ปลาโนด
ปลานวด
งูกินหมดแล้ว
ปลาซิวเขาเอิ้นปลาโนด้นะ
โอ มันกินหมดแล้วโอ้งูดุยๆดุยๆอยู่ในพุ่นอันนี้มีแต่ปลาซิว
This is กระยังมา อืมเอาได้ล้มได้ พลาดล้มได้
ว้าวหมู
ยันงูบ่
ย่านงูตกใจแห้งบอกกันนี่
อันนี้มีเป็นเพลอบ่
<laughs>
บ่สอนละน้อยสอนละน้อยตกใจ
ว่าเราตกใจแห้งนี่กินนี่
เออ มาเด้มันลงมาแล้วเด้
ลงมาเอองูงูน้ำงูน้ำ
มันเป็นหยังมา
อืมยามันมันอยู่กับมัน
มันเป็นหยัง มันก็อยู่แต่มันเฮาก็อยู่แต่เฮา มันลงมากินปลาขออนุญาตเด้อเจ้ากินตัวใหม่ซะ ตัวนี้ค่อยสิเอา
จะเป็นไง ได้หลายแล้ว ได้หลายแล้ว
อย่างเงี้ย หมดแล้วบ่ หมดแล้วเนาะ โอเค
มัดไว้คือเก่า
อันนี้บ่ที่ว่าเห็น
มาแล้วอ๋อเอออ๋อ
เห็นแล้วอันนี้บ่เห็นอันอยู่บนเฮือนนะ
เอาเออตีมันมาพี่
อันโตยามเมื่อว่ามือมือก้อนหนึ่งอันนี้บ่
เอาออกบ่
มันก็กินปลาคือเก่า
เนาะ
เอาเลย
เอามาออกเนาะ
เอาออกแล้ว ปล่อยมันลงไปทางนั้นเลยสลัดลงตุก
เดี๋ยวสิสลัดนี่ มันลงแล้วบ่
เดี๋ยวยังยังพูดอยู่ลุมพูดจับมันไปรถมันลงน้ำละเด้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 โอ้กระปูก็มี
หลายแท้
เด้ออกแล้ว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 
ขอยพยายามมื้อนั้นสิได้เหรอ
เด้เด้ตัวตัวงู
มีงูอยู่ในนี้นะ
อ่านั่นนั่นพวกลูกกกแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไป
ไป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 
ทางใครทางมัน มันลงมากินปลามันเนาะ สมพ่อมันจะบ่ได้ปลา โอ้คิดฮอดสมัยแต่ก่อนไปนี่แหละปลาปกได้ขึ้นได้อยู่ทางทางบ้านของข้อยได้ได้จังซี่แหละ ละน้อยย่านงูบ่ละน้อย
ยายาจะกินได้ปะ
กินได้บ่
ยานแต่กินได้เหรอ
อะไร ย่านแต่กินงู โอ้คักแล้ว
ยานกระโตมันจะซื้อ
ยันงูกินงู
แต่กินเนาะ โอ้ พอเฮ็ดแซ่บๆนี่กินแล้วเนาะ ปิ้งแซ่บๆ ล้างหมดเนาะไปเบิ่งอยู่เถียงนั่นแหละ เบิ่งอยู่เถียงซะก่อน มีน้ำบ่อยู่ทาง
นี่ครับไปล้างอยู่ทางมือ
ไปเอารถ สัมผัสให้
สามสาวพาเที่ยว มื้อนี้สามสาวพาเที่ยวทงไฮทงนายละ
ตึกบ่ ตึกบ่
ฮะจะลุงบ่
นี่
ตึกอยู่นี่บ่ล่ะอยู่นี่
ปะโนดได้
เออเอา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 โอเคโอเคโอเคตึกเออลองลองลองตึกเบิ่ง
ตึกบ่ ลองบ่
สะดุ้งบ่
เออ
ตึกตึก ตึกเลยตึกเลย นี่เลยบ่
ได้แต่ปลาโนดนั่นแหละ
แถวนี้เอิ้นปลาโนดเนาะปลาซิวเนาะ
ปลาโนด
เดี๋ยวนี้ปะโนด
อืม
พ่อมีเอาตัวเรื่องนี้
มีจักอัน
เอาตัวนั้นเลยตัวนี้ตัวนี้ไม่ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวน้อย
อืมตัวนี้น้อย
เออเสียงดีคักเนาะขออนุญาตเด้อนั่ง
หนังเสเมย
จับดู
เมยและหนังเส
อ่ะ
อืม เหนื่อยแล้ว นั่งได้
นี่สาวผู้ไทยนี่ประกอบจะลงเรียบร้อยนะเจ้าจะ
นะจ๊ะ
อ่า
อ่าตัวจะในไทยหู
มีความชำนาญ
ไทยหูอยู่นี่ค่าขนาดนั้นอยู่
ในทางไทย
เยอะ เอาสาวๆเฮ็ดมึงดู ตึกสะดุ้งนะ
อืม
เฮ็ดมาเลย แม่บอกสาวถึก
จะลุง
ตึกจะลุง
จะลุง
เออแถวนี้จะลุง
จะลุงจะลุง
โอ้
จะลุง
จะลุง อ่าน่ะเป็นใส่ได้อีกไหม พี่น้องไหม ตึกจะลุง เอา มื้อนี้ได้มาเห็นสาวๆพาตึกจะลุงนะมื้อนี้เนาะ เอาไปมื้อนี้ น้องเพิ่นมาทางพี่แล้ว
หมานี่บ่
พบทางนี้นะ ขามันหักไป
ฮักบ่
มีหักด้วย
มาทางไผ่
เฮ็ด
โอ้โห
ไป
ลอง
ลองเลย
มองใจบ่เอ้าก็เลยสิมาน
ไปไปเบิ่งดู เฮ้อสิหมาน
ใช่ฮะ หมดเลยวะ
ต้องได้นั่นก่อนแล้วเนาะ ปลาหนวด
จันโหจัน
เออปลามันมีหนวดนี่เนาะ เขาเป็นปลาหนวดสั้นแม่นบ่
หมาอยู่ว่า โหขาด
ปลาตายแต่โดนแล้วดิ <laughs>
ได้กินนะ อันนี้คือน้ำจาก
ไปไป เลย ไปเลย เออเอาลงนั่นแหละเอา ด่างอันนี้ด่างที่สอง สาวๆกำลัง
ขัดยาวไปเสือตัวน้อย
ยาวนะ
เออ
ก็มีเห็ดอยู่
ขึ้นมากระทืบเดี๋ยวมันมีห้า
มือละห้า
มันมีหาดบ่
มีห้า
เจะเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เผ่าบูไทย วิธีการหาปูหาปลาเขาเจ้า เขาเจ้าจะอันนี้แหละ ตึกจะลุ่งเขาจะว่าเนาะ กันหลายๆคนเนี่ยคัก อ่ะ
น้อยเถอะวะ
น้อยบ่
น้อยแหละขับไปกอใหญ่ไปซื้ออันนี้
เออ น้อยไปเสืออันเยอะ อันเยอะเสืออันน้อยไป
เก่งเนาะ
เฮ้บ่
แผลเอ้ย
เอา สาวในเมือง สาวในเมืองสิตุกตึกจะลุ่ง หน้าตาคือในเมืองเลยเด้มา
ปลางอมนะ
อ๋อนี่ป่าหลายๆนี่ เลย นั่นละ
ขันยาวตัวนี้นะกลางพิษแล้ว
ในเป๊ะแล้วเจ้าเนาะ
อืม
ขันยาวไปซื้อตัวน้อย
เอาเฮ็ดทางนั้น
โอ้พี่พี่มา
มานบ่ เอามา อ้าว
ตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
เอ้ย
ตัวหนึ่งเก่า มามาเอาก่อนนี่ พี่มาอยู่ในห่มพี่ ละน้อย นี่จะเอายอมาพี่ได้นี่ตั้งอยู่ห่ม ยันจะเด็ดเนาะ เอา ปกติงามน้ำขึ้นก็ไปอยู่ปะแท็กซี่อยู่ปะตึกอยู่ปะ
อยู่บ้าน
โอ้อยู่ใกล้ๆบ้านก็มี
อยู่บ้าน
เออได้คือกันเนาะ
ไหน หย่อด้วยใจ
ปิตาโซนเนาะขยามตึกจะลุ่งนี่
ได้ทีละสอง
อืมได้น้อย
บ่ได้ก้อยย้อนได้นี่เนี่ย
อ้าย คันไหลนะได้
ไล่บ่
ๆเด้ได้ละสามตัวนี่กะ ไล่บ่ ต้องได้ไล่เอาเนาะ อันนี้ของไม่เท่าของไม่เท่าป่ะ อืมอยู่หน้านี่เลยเนาะเราปะไว้เนาะ
ฮะ
ว่ารักเขาเจ้าปะอยู่หน้าเลย สวนมาให้มาหน้าแล้วก็ตึก แห่เซ่มองที่แล้วเนาะ แล้วสิลงไล่ป่ะ เอาละเจ้า เจ้าสีคือๆแน่ <laughs> หยอกหยอกหยอก เจ้าเสื้อไหม เดี๋ยวดำเลย คุณ
สาวใจ สมซื้อใจขนาด
อ่าใจทุกเรื่อง
ใจกล้าดิ
ใจกล้า
โทรศัพท์นี่มีไว้บ่ละ
เออโทรศัพท์นะจะได้ตกน้ำด้วยเนี่ยได้ อืมอย่าพลาดได้เอาไว้ก่อนให้ ให้สีหอมเอาไว้ก่อนไป
ไว้ก่อน
โอเคนั่นล่ะ ของแท้เลยพี่น้องผู้วิว
เออไหลในนี้ได้ได้ไหลป่าอยู่ตึกจะลงได้
เออ
เกี้ยวเกี้ยวไป
แนวนั้นบ่
เออ
พักก็อยากพบ
เออแนวนั้น
ตอนหน้าแม่นความเล่าหลี
เปะแล้ว
ฮะ
ปีแล้ว
ไม่ได้แอนเซอร์มาไอจับไปกันแหละมันเหียบเลยนะมาโอเค
สามตัว
สามตัวอีกตัวหนึ่งได้ซะ
เฮ้ยแล้ว
นี่แล้วนี่เทละสามเราได้
พัดมันสั้นได้เอาเนี้ย
พักก็อยาก
เปกแล้วทางนั้นมาโอเค
เปะแล้ว
คัด
อย่ามันอย่ามัน
ลงทุนเลยจัดการเลย
ครบสูตรเลย
เออก็
เอาก็ผ่านมาที
นี่แหละไทยเต็มร้อย
ได้ของแท้เต็มร้อยเลยเอาสู้สู้เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้สู้สู้
ยืนเพื่อกำลังใจอยู่เพิ่ม
ดีแล้วไปอาบน้ำอยู่ตานั้น
เออไปลินน้ำอยู่ตาดเลยเนาะ
ใช่ทางนี้นะ
ป่าอยู่เทิงมาหลายๆนี่เนาะปลาซิวนี่แหละปลาเข่งมาลงจากนี่แม่นบ่โอ้มาลงแต่หัวให้ไปหน้าพุ่นนะไปเฮ้ยโอ้ได้หลายเลยบัดนี้เฮ็ดบ่มีบอลใส่แล้ว
กระยัง
กระยังกระยัง
ยางอยู่น้ำน้องใจผู้ใด
ไล่ใจ
จุ่มแล้วก็ยางเกลียวไปหันเลยเจ้า
ไล่อายุแค่เลิกเลิก
มันไปแคมบ่
เสื้อถูกเสื้อบ่ตุกเลย
นี่บ่
ข่าวแล้ว
ได้
มาเว้ย
เก็บตัวหยอเด้อ
เก็บกีบนะลูก
ได้เนาะ
หย่อไหมหย่อพลุนี้
ย่อเพลอนี่
เน่
ได้ใช่
เข้าเลยนะ
จัดไปเฮ้ย
ตัวนึงเหนียว
นี่ตัวหนึงบ่เอาเอาทำไมผูกมันมาแต่เทิงผูก
ขันยาวคือ
เอาโคกมาซื้อ
โคตรยากเลยซื้ออีตรงใหญ่ขันน้อย
<laughs> เออเอามาใส่ใส่ป่า
แก้ไขสถานการณ์
แก้ไขสะก่อน
ปั่นเปรี้ยว
หอมเลย
หน้ามือว่านนี่คือว่าหกๆมาวันนี้คือว่าเป็นเป็น
ก็เลยมันมาเย็บกระดกระ
เลอมาเจ็บกระดกกระโดแท้นี้นี่
หมานเนาะหลานน้อยเนาะ
มานมานมานพี่น้องเอ้ย
หากินหมานอยู่เจ้ากะ
สู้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 เป็นกำลังใจให้
ได้ก้อยย้อนได้นี่
โอ้ยคักเลยนะ
โอ้ กินดิบอยู่บ่
กิน
อ๋อ
กินบ่
กิน
สุดยอด
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่าน
อืม
สาระน้อยดิบก็กิน
เอาแต่มันได้หลายมือสิก้อย
อืมให้อาสีหอมก้อย เฮ้ย
เออ
เด้ไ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 ด้
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ สะดุ้งสะดุ้งใหญ่พอได้สองตัวสะดุ้งน้อยพอได้สามตัว
อืม
เอาบวกกันก็เป็นห้าแล้วพี่น้อง
เอ้าเอายามัน
บัตรห้าบัตรหก
เออ ของแท้ของแท้
บ่ทางงานมันหลาย
นัดกันมาบ่เนาะ
อืม
เสื้อมื้อนี้มีแต่สีดำมาเลย
เออ มีแต่ค่อยผู้เดียวสีขาว สีหาว ได้บ่รอบนี้
คันยาวโพด
เป็นกันบ่เป็นกันบ่
ยากโพดบ่
โอ้
<laughs> โอ้ย
ตึกสะดุ้ง
อ๋อ
<laughs>
เสียเสียใจแล้วนี่
แน่ออกมาแล้ว
อู้ได้หลายบ่รอบนี้ นานหมานหมานมันหมาน
พอได้กินเนาะป่าหลายเนาะ
มีอยู่ลง ขาดลง
โอ้ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย
มันพูดถึงอยู่ไรฮะลงไรฮะ ลงสิวะ
ปลาลงให้ลงนา คักเนาะโอ้เถียงนาตัวนั้นคักเนาะ
ส่วนหลายมุงเป็นเนาะ
หมูแปลง
มุงเป็นละคักมันนะเดี๋ยวนี้ เด้ พอตึกอยู่เนาะแบบนี้เนาะตึกแล้วมันได้นี่
ตั้งใจขนาด
โอ้สุดยอดเลยทางนั้น
โอ้ วิชาหากินเราพุ่น ถนัดขนาดเลย
น้องใจสุดยอดเลยเนาะ
เก็บเอาเก็บเอาได้บ่
สู้ๆเด้อ ทางนี้เป็นกำลังใจให้ เอาทางนั้นเฮ็ดอีสานยังสิไปหางูอยู่บ่ <laughs> ยังไปหางูบ่ทางนั้น ยก
โอ้ย
เดี๋ยวตัวหนึ่งบ่เอา
เอาบ่เอาหาตัวใหม่
เสียเวลา
เอาหลายๆตัว ย่อเมยได้ตัวเดียวเลย